ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้ เป็นวันที่ 11 กันแล้วท่านผู้ชม หลังจากนี้อีกประมาณ 5 วัน ก็จะเป็นวันที่โชคดีของหวยไทยรัฐบาลกันนะพี่น้องชม วันนี้เอสจะ สรุป 19 สำนัก ชนกันที่ตัวเดียวกันนะครับพี่น้อง แล้วมาตัวไหนเลข 3 ตัว บน 2 ตัวล่างนะพี่น้อง จะจับคู่ตัวไหนชนกันมากที่สุด แล้วตัวไหนที่เด่นที่สุดนะครับ ที่มากๆที่ดังที่สุดแล้วก็จะเอามา รวมกันในคลิปเดียวกันพี่น้องชม 19 สำนัก เลขเด็ดลงที่ตัวเดียวกันมาดูนะครับผมติดตามแอดมาครับผม ครับท่านผู้ชมมาดูกันต่อนะครับผม19 สำนัก ชนกันที่ตัวเดียว มาพบกันที่ตัวเดียว มาดูนะครับสำนักแรกนะครับผม มาดูกันนะครับผมสำนักแรกของ พ่ออำนวยซึ่งงวดที่แล้วก็แตกนะครับพี่น้อง แตกบนแตกล่างกันนี่ก็สำนักที่ มีชื่อเสียงเช่นกันพี่น้องเอาไฮมา ตัวเน้นตัวเน้นบนมี6 7ตัวเน้นล่าง18ครับผมแอดจะอ่านตั้งแต่ตัวเน้นเท่านั้นให้พี่น้องชม ส่วนวัด อาจารย์สายเขมรนะให้เน้นที่6 4 7 4 1 4นี่ครับผมอาจารย์สายเขมรนะครับผม แคปหน้าจอทันนะครับผม นี่ของสูตรของแอดเองนะครับสูตรของแอดเองนะ ก็วิ่งบน7นะ วิ่งบน7กับ6เด่นที่7วิ่งล่าง5เด่นที่5รอง2นะครับผม ตัวเน้นก็ มีนะครับน้อง บน74 74ล่าง52นะครับผมล่าง52มาดูกันนะครับผม ของวัดภูจันหอมนะครับผมวัดภูจันหอม กุ้งเน่าให้พี่น้องกุ้งเน่า91นะครับกุ้งเน่า91เลขหางประทัด นะครับผม58639นะครับผม เลขหางประทัดของภูจันหอมนะครับผม แม่ครัวปู่40ก็มาเช่นกันนะครับผมแม่ครัวปู่40ให้วิ่ง7กับ8เท่าๆกันนะครับจับคู่ก็เน้นที่27นะครับผม เน้นที่27 28 18 58 47นะครับผมนี่ครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผมแม่ครัวปู่40มาดูกันต่อครับผมนี่ของปู่สมดีนะปู่สมดี มีโลโก้นะครับพี่น้อง ให้วิ่ง บน 3 กับ 0 จับคู่ก็มีตัวเน้นคือ 3 0ส่วน เลขล่างนะฮะเลขล่าง ก็ 0 กับ 4 เน้นที่ 93 91 04 อันนี้เป็นตัวรองนะครับผม นี่ครับของปู่สมดีแคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้องเด้อ ปู่38ต่อมาปู่38นะครับผม ปู่38นะครับ ให้วิ่ง5ล่างอย่างเดียว57 58นะครับผม57 58เด้อพี่น้องเด้อ57 58นะครับผม ไหนดูสิ57 58นะครับผม โอเคครับผม มาดูสำนักต่อไป ให้ ของปู่38ให้เน้นที่57กับ06นะครับผม มาดูสำนักต่อไปของหลวงพี่แขกนะครับผมของหลวงพี่แขก หลวงพี่แขก งวดประจำวันที่16ให้มา2 7กับ62ตัวเน้นนะครับผม ทีนี้มาดูกันต่อนะครับผมของเซียนกันอเนกนะครับเซียนกันอเนก สายด่วนนะครับพี่น้อง เรียกในตารางนี้เข้าทุกงวดนะครับผมจับคู่จะเข้าหรือไม่ให้วิ่งบนล่างหนึ่งนะครับพี่น้องบนล่างหนึ่งจับคู่ก็มี81กับ58นะครับผม81กับ58ส่วนเลข3ตัวให้เน้นที่ ตัวนี้ครับผม184หรือ148นะครับผม มาดูกับต่อไปครับผมอันนี้คือเจเลขวิ่งเงินล้านนะครับผมเจเลขวิ่งเงินล้านเลขวิ่งไม่เคยหลุดสักงวดนะพี่น้อง วิ่งบน8รอง2นะครับผม จับคู่ก็38ตัวเน้นนะครับผม ส่วนล่างวิ่งล่าง9เม็ดเดียวนะครับพี่น้อง ให้เน้น เน้นที่เลข3ตัวนะครับผม นี่คือบนนะครับ FC จะสับสนนะครับผมนี่คือบนเด้อนี่คือบนเลข3ตัวบนนะครับผม3ตัว 3ตัวบนนะครับผมนี่คือบนนะครับบนบนบนนะครับไม่ใช่ล่างแอดลงมาเขียนตรงนี้นะครับโทษขออภัยหลายพี่น้อง3ตัวบนก็เน้นที่438นะครับผมของเจเลขวิ่งเงินล้าน นะครับผม มาดูสำนักต่อไปของอาจารย์สายสุรินทร์คือวัดป่าพระธาตุหนองหมัดนี่พี่น้อง ให้วิ่งบน4กับ5เน้นที่4นะครับผม เน้นที่4แต่ตัวจับคู่ไม่เน้นนะฮะ วิ่งล่าง7กับ8เน้นที่7นะครับผมก็มี78 79 72 47 57หลักส่วนหลักร้อยก็มี3 59 เน้นที่ 5 กับ 9 หลักร้อยนะครับพี่น้องของอาจารย์สายสุรินทร์ มาดูกันต่อครับผม พ่ออบต.สำรอง ถูกทุกงวดงวดละเสียดแสนพี่น้องชม งวดละเสียดล้านนะพี่น้อง งวดนี้ให้เน้นบนหางเดียวคือ25 25 เม็ดเดียวแข็งๆส่วนเลขล่าง ให้มา2หางให้วิ่ง6 26 กับ 46 เท่านั้นพี่น้องเอานี่คือของพ่อสำรองพ่ออบต.สำรองนะครับผม เลข3ตัวเน้นหนักที่สุดคือ925นะครับผมนี่ของพ่ออบต.สำรองเคยได้ทุกงวดงวดละเฉียดล้านพี่น้องชมนี้ไม่ใช่น้อยนะพี่น้อง มาดูพ่อแต้มเซียนแต้มชัยวานเช่นกันนะครับพี่น้องเซียนแต้มชัยวาน ให้วิ่งบน7 7เม็ดเดียวแข็งๆพี่น้องชมเน้นที่72นะครับผม อันนี้แม่พ่อหมูตกครกแอดไปถ่ายทำเมื่อวานนี้นะครับผม เอามาสรุปกับเพื่อนนะฮะเด่น ถ้าเด่น5ก็มี65ถ้าเด่น7ก็มี373นะพี่น้อง73ถ้าเด่น0ก็เลข3ตัวก็204นี่ครับผม ของแม่พ่อหมูตกครกและแม่หมูตกครกนะครับพี่น้องอยู่ที่ชัยวานเช่นกันนะครับมาดูกันครับผม ของปู่เกตสองปู่เกตสองมาแล้วครับผมปู่เกตสอง ปู่เกตสอง เลขทูบ ซึ่งจุดได้175 175แล้ว เด่นบนนะเรียกหลักนะครับผม เน้นที่81กับ91ขับบนส่วนล่างวิ่ง8นะครับผมวิ่ง8นะฮะ นี่คือเลขฝัน726นะครับผม ของปู่72ครับพี่น้องเอา แคปหน้าจอเรียบร้อยครับผมมาดูกันต่อครับผม พ่อมงคลเข้าทุกงวดมาติดติดกัน5งวดงวดนี้เป็นงวดที่6นะครับผม งวดที่6เข้าบนล่างนะครับพี่น้องตัวเน้นก็มี93 03 95 05 96นะครับผมตัวเน้นส่วนนี้เป็นตัวรองตัวกันหมด ให้วิ่งล่าง5กับ6วิ่งบน9กับ7นะครับผมนี่ครับของพ่อมงคล แคปหน้าจอเอาไว้นะครับผม ของปู่40ปู่40ให้เน้น14เม็ดเดียวแข็งๆพี่น้องผู้ชมล่างอย่างเดียวพี่น้อง มาดูปู่578ปู่578ส่วนปู่40บนนะแอดเข้าไปดูในคลิปนะครับพี่น้องแอดไม่ได้เขียนมาแล้วแอดจะไปโค้งสุดท้ายอีกอยู่นะครับ มาดูปู่3578กันต่อ ปู่578ให้วิ่งล่าง5เม็ดเดียวแข็งๆคือเน้นที่58บน 2 กับ 7 เด่นที่ 2 7 2 นี่ครับผมของปู่578เด้อพี่น้อง ปู่ร่มโพใหญ่เข้าทุกงวดเช่นกันนะพี่น้องได้ทีละ200,000 200,000ก็ไม่ใช่น้อย เลข เด่นที่ 4 งวดนี้ จับคู่ให้ก็มีตัวเน้นก็ 5 4 2 4 8 4 เลขจะไม่เหมือนเพื่อนและไม่เหมือนใครไม่เหมือนสำนักอื่นๆแต่ก็เข้าทุกงวดคือบนอย่างเดียวนะพี่น้องบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับของปู่ ร่มโพใหญ่ อันนี้เลขซองประมูลของ ปู่45นะครับเลขซองประมูลปู่45 500,000ให้วิ่ง8 กับ 2 เท่าๆกัน2ตัวนี้มาตัวนะครับผม นี่ครับเลขซองประมูล500,000กับ60,000 60,000นี่ให้ล่างอย่างเดียว ส่วนซองประมูล500,000นี่บนนะครับพี่น้องบนเป็นบนนะฮะเป็นบน ส่วน60,000นี้เป็นล่าง ล่างให้5คือ52เม็ดเดียวแค่พี่น้องผู้ชม เลขนี้คือเลขที่ท่านรอคอย FC รอคอยมานานพี่น้องก็ มากว่าจะถึงวันนี้ เลขแม่โคราชปลดหนี้งวดที่แล้วเข้าเต็มๆปลดหนี้กันไปนะครับผม งวดนี้จะปลดหนี้กันอีกหรือไม่ให้ FC เอาไปพิจารณาพี่น้องเด้อ วิ่งบน8กับ2เด่นที่8นะครับผม จับคู่เลข3ตัว1 4 8ตัวเน้นตัวเด่นเลข2ตัวก็48นะครับผม ล่างวิ่ง5กับ2เน้นที่5คือ75อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับอย่าไปถือว่ามากอันนี้คือชุดเต็มให้ลงให้ดูนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องจับเอานะครับ เอาที่ แม่โคราชปลดหนี้จับให้ก็แล้วกันนะครับพี่น้องคือ148กับ48บน ล่าง75นะครับผม มาดูกันนะครับทีนี้ทั้งหมด19สำนักจะลงตัวไหนกันจะชนกันตัวไหนมาดูครับผม มาดูกันนะครับจะชนตัวไหนกันมาดูกันนะครับผม สรุปนะครับ สรุป โค้งสุดท้าย โอ้ สุดท้าย19 19สำนักนะครับผม สรุป19สำนัก ดูให้สวยงามนะครับผม สรุป19สำนัก นะครับ สรุปโค้งสุดท้ายของ19สำนักเลยครับพี่น้องมาดูกันครับผม ทั้งหมด19สำนัก ของวันที่เริ่มวันที่ไปวันที่16 กค 65นี่ครับผม 2565 กันนะครับผม คืออีกไม่กี่วันนะครับมาดูกันนะครับว่า เลขเปอร์เซ็นต์ที่มามาก ของงวดประจำวันที่16ทั้งหมด19สำนัก เลขที่เปอร์เซ็นต์มากที่ชนกันมากที่สุด นะครับผมที่ชนกันมากที่สุดมีตัวไหนครับผม เลขที่ชนเลขชน เลขชนเลข ตรงกันนะเลขชน เลขชน เลขชนนะครับเนาะ เลขชนกัน ก็มีมากที่สุดก็คือ29มาอันดับหนึ่งนะครับผมมาอันดับหนึ่ง อันนี้ เขาเรียกว่า 99% นะครับพี่น้อง อันนี้มา 99% นะครับผมนี่ครับ29มาอันดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ตัวอันดับที่สองนะครับผมอันดับที่สอง อันดับที่สองก็มี58นะครับผม58อันดับที่สอง มา 85% นะครับผม 85% นะครับผม มามากเช่นกันนะพี่น้อง มาดูกันต่อนะครับผมอันดับที่สาม อันดับที่สามที่ชนกันมากนะครับ ทั้งหมด19สำนักชนกันที่29แล้วก็58ตัวที่สาม ตัวที่สามนะครับผม ตัวที่สาม ตัวที่สามตัวที่สาม28นี่ครับผม28 28นะครับ28 7 70% มา 70% เด้อพี่น้องเด้อ มา 70% ทีนี้ ตัวรองลงไปอีกนะครับผมแอดจะเอาให้6คู่นะครับพี่น้อง6คู่ เปอร์เซ็นต์อันดับที่4อันดับที่4ที่4ที่4นะครับผม อันดับที่4ก็มี57นะครับผมอันดับที่4 57 81 52 เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับผมนี่ครับผม3ตัวนี้ครับผม3คู่นี่ครับเด้อ3คู่3คู่นี้เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับผม เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับผม 47% นะครับผม47% นะพี่น้องเด้อ3คู่นี้มาเท่ากันนะครับผม มาเท่ากันมี57 57 81 52ให้พี่น้องเอาไป นะฮะเป็นบนล่างไปเลยนะครับพี่น้อง บนล่าง บนล่าง บนล่างไปเลยครับผม19สำนักบนล่างไปเลยนะครับผม บนล่างไปเลยนะครับผมนี่ครับ เห็นกันชัดเจนนะครับผม ทีนี้มาดู กันนะครับผมเลขวิ่ง เลขวิ่งก่อนนะครับพี่น้อง เลขวิ่ง เลขวิ่งครับผม วิ่งประจำงวดที่16ลงท้ายด้วยตัวไหนที่ชนกันมากที่สุด วิ่ง เลขวิ่ง เลขวิ่งชนกัน นะครับเลขวิ่งที่ชนกันนะครับผม เลขวิ่งที่ชนกันมาดูกันนะครับมาดูกัน มาดูกันนะครับผม เนือนเด่นกว่าเพื่อน เด่นกว่าเพื่อนนะครับพี่น้องแอดจะให้ บนล่างนะครับผมบนล่างให้วิ่งบนล่างนะครับผม บนล่าง บนล่างไปเลยนะครับ ผม บนล่างไปเลยเห็นชัดเจนไหมครับผม มันจะบังนิดนึงนะครับพี่น้องโอ้ท่านตัวได้พี่น้องเด้อ มัวแต่เขียนอยู่ไม่ให้ FC เห็นกัน มีตัวไหนบ้าง มี7 7 กับ 5 7 กับ 5นะครับผม7 กับ 5 7 กับ 5 ตัวนี้ ที่ชนกัน12 สำนักครับผม 12% อันนี้ก็ 11% นะครับผมนี่ครับเอติกไว้บนหัวนะครับผม ตัวเด่นแล้วก็ตัวรองที่เอาให้ตัวรองกันนะครับผม ให้ตัวรองก็มี8 กับ 2นี่ครับผม8 กับ 2นี่คือตัวรองตัวเด่นนะครับผม เด่น รองนะครับผม ไม่ใช่ร่องรองนะครับผมรอเรือนะครับผมทานโทษ นี่ครับผม จะหมุนอุ้ยปุ้ยไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับผมสรุปเลข19สำนัก ที่ชนกัน ทีนี้ แอดจะเขียนเลข3ตัวที่ชนกันของงวดประจำวันที่ วันจันทร์วันที่ เลข3ตัวบนนะครับผม3ตัวบน นะครับ3ตัวบนแอดจะให้ เอากระดาษไหนดีอ่ะเปลี่ยนกระดาษใหม่ดีกว่าครับมันเต็มนะครับ เปลี่ยนกระดาษใหม่ดีกว่ามันเต็มกัน นะครับผม3ตัวบน นะฮะ3ตัวบนนะครับผม3ตัวบนก็มี ไหนอยู่ไหนรีบๆเดี๋ยวเวลาเลยนะครับผม มี1 4 8 5 4 5 2นะฮะ4 5 2 2 0 4นะครับเอาไปสัก4คู่นะครับผม204แล้วก็9 ฮะ925นะครับผม925นี้คือ เลข 3ตัวบนนะครับผมบน นะครับผม นี่ครับ3ตัวบนนะครับเด้อ3ตัวบนนะครับผม ให้ FC แคปหน้าจอไว้ครับผม19สำนักชนกันที่ตัวเดียว มาเต็มๆกันเลยพี่น้อง มาเต็มๆกันที่29ที่มาแรงชนกันทั้งหมด 19สำนัก58 28นะเป็นตัวรองตามดับลงมา นี้57 81 52ชนกันเท่าๆกันนะครับผมชนกันเท่าๆกัน นะชนกันที่19สำนัก ชนกันตัวรองลงมานะพี่น้อง อ่ะสรุปแล้ว FC แคปหน้าจอ โค้งสุดท้าย สรุป19สำนัก ชนกันที่ตัวเดียวกันเอาแคปหน้าจอไว้ไปเสี่ยงโชคกัน สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ